Dan madu.
ในเกม Roblox ค่ะ
นะ เอาตังค์อยู่ไหน
นี่นี่
เออคนกำลังมา
โอ้ยก็เต็มเลยดูสัตว์ประหลาดก็เต็มเลย โอ้โห ตอนแรกตอนแรกก็มี
ซีดีบันนี่นี่ดี
โอ้โหคาปูคาปูชิโน่
เฮ้ยดิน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 ดุนมาแล้ว
โนก็มี โอ้ยคุณเจอ
Dung dung dung.
มาเร็ว อืม
กว่าจะได้เนี่ย
เอ้ยหอมไปหาชิมแพนซีนีบันนี่นี่ดีกว่า
เดี๋ยวก็โดนกัดหรอก
มาลงมามาเร็วตามมา ตามมา
นั่นมันตัวปลอมมันอยู่
ลงมา
มันหมุนอยู่น่ะมันตัวปลอม
Cina.
นั่นมันตัวปลอม
Boneka Ambalabu.
เฮ้ยอย่ามากัดเขาตังนะอย่า
บันดีดี
Boneka Ambalabu.
กัดอย่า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  อย่า
อันนี้อะไรอ่ะ ทองอุกอบอี ข้าตัง
ฮะ
รู้ไหมว่าตังค์ของผมกี่บาท ห้าบาท
ห้าหรอ
มันมาเยอะเลยเราไป เราไป ข้าตังเราไปข้างบนกัน
หอม
เอ้ย
เขาตังว่าเขาตังเยอะส่วนอีกแล้ว
มามาเร็วตามมา
เร็ว
ตามมาข้าพเจ้า
อุ้ย
มาเร็ว
พิมเพนสเน่หมุนอยู่น่ะ
Bombardiro.
คือตัวปลอม
ใช่ลองไปกดมันดิลองไปดูมันดิ
เนี่ย
ระวัง
มันไม่เห็นทำอะไรเลย
ไอชิมไปซินอยู่ไหนวะน้อง
เนี่ยมันไม่เห็นทำอะไรเลยเขาตังลองไปใกล้มัน
นี่พ่อกดอันนี้ละ
ใช่เขาตังไปใกล้เขาตังไม่เห็นเป็นอะไรเลย โอ้โหมาถึงนี่เลย
ว้าวว้าว
ถึงนี่เลย
ว้าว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 
ว้า ถึงนี่เลย
เอามาเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
เพื่อนเป็นอะไรเนี่ยทำไมเพื่อนตัวใหญ่จัง
อ๋อมาแล้ว บายบายเป็ด ตาตาซาหุลาตาตาซาหุลาสเต
เร็ว มาเร็ว เราก็ต้องมา
ข้าตัง
หืม
อยู่ไหนหรอ
นี่มันชุดจบของเรานี่นะ
เฮ้ยระวังนะระวังนะ
อุ้ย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  ระวังตกนะตายเลยมันมีตาเลือดตาละอยู่ในน้ำนะ
วาย
ดู
จริงเหรอ
นะ
ว้าว
จริงมันว่ายน้ำอยู่ในใต้น้ำอะ
เดินเด็ก ว้า วายหอมหล่น
มองไม่เห็นสักชัดเลย
Tung Sahur.
ดีดีดี มันว่างเปล่าข้าวตัง
มาเร็ว โอ้ยเขาตั้งตัวใหญ่ขึ้น
เออ
โอ้โหบอกแล้วไง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ว่ามันกัด
เดี๋ยวมา
ตามข้าพเจ้ามานะ
มาแล้ว เออทำไมหอมยังหัวเล็กอยู่เลย
ก็รอแป๊บนึงสิอุ้ยอุ้ยเกือบหล่นเกือบหล่น
เอ๊ะ
เกือบจะชูชาบ ของเราที่ จะได้แล้ว
เอ๊ะ
ดาบทอง
ไหน อืมนะ อื
โอ้
มเออเขาตังได้ได้
ได้
Garam mararam raraman mararaman
ข้าวตังได้ตัง
Kuntung perkuntung. Boneka.
ข้าวหอมไม่เห็นได้ตังค์เลย
ของข้าวตังได้ดาบอ่ะ ลองมาดูดาบของข้าวตังเร็ว เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน
มีเบอร์ไป
โอ้
ไม่มันมาแล้ว
วิ่งหนี
มิสเตอร์ปัน
มันมาแล้วมาแล้ว
ปัดอัพ
Udin din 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 dun, madin din din dun.
บุ้ม
โอ้ย
Dung dung.
อื
Garam mararam rar garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 ballerina kuntung Cina.
ม
Bom garam mararam raraman mararaman dan madu dung garam mararam raram garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung dung
หอม
tuntung perkun garam mararam raraman mararaman dan magaram mararam raraman mararaman dan
โอ้โหเต็มเลยมัน
garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 bom tung
นั้นดีกว่า
bom
มานี่ ฝั่งนี้
dan madu dung dung
ไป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  มันมีระเบิดด้วย
dan madu dung dung dung
กว่า
tuntung
ตายตายเอ้ยระวังระวัง
เฮ้ย
ระวังสิตัววะ
เมื่อกี้มันลอยอ่ะ
น้องน้องน้องมาตรงนี้
มาแล้วมาแล้ว
มาได้ขึ้นมาแล้ว
Dan madu dung dung
จุ๊บเป้งงงเวงงงงงงงเวงเวงเวง
ทำอยู่บ้าน
Ballerina boneca ambala. Tung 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 sahur guzi bom bombini guzini. Boneka ambala. Ballerina cappuccina.
เดี๋ยวดูหน้าต่างก่อนว่ามีอะไรไหม ดูดิ
Bomba bombardiro crocodilo. Garam mararam raraman mararaman
ว้าวว้าว ว้าว
dan madu dung dung dung. Bombardiro crocodilo.
ใครบอกว่า
Bombardiro boneca ambala.
อะไรวะ ว้าย
Chimpanzini bananini
อย่าให้คนมาอะไรมันอยู่ ข้างบน
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
โอ๊ย
Garam mararam bananini chimpanzini bananini udin din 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 dun madin Bombardiro mararam raraman mararaman dan madudung dung.
โอ้โหไปทางนี้ดีกว่า
Garam mararam raraman mararaman dan madudung dung boneka
เออพ่อตัง
Udin din
พ่อตังอยู่ไหนน่ะ อืม อืมพ่อตัง
ก็ตังอยู่นี่
Boneka Chimpanzini bananini. Wa wa wa.
มาแล้ว
Capu capu.
เฮ้ยมาเอานี้
Cino assassino.
มามา มาเร็วอู
Nini.
้ยถึงบ้านเลย
Boneka ambala.
ตามมาเร็ว
Udin din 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 dun. Boneka ambala.
ไอ้บุญ
Boneka ambala. Bombardiro crocodilo. Raman dung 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 tak tung tung ambala. Garam mararam raraman mararaman dan
ไม่ขอไปฝั่งนี้ดีกว่า
garam mararam rara garam mararam raraman garam mararam
ฝั่ง เนี้ย โอ้
อะไรอ่ะ
ชีบอล บอบูแมน
บอตัง
dan madu dung dung garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung perkuntung
ไม่เอาละสวัสดี
Boneka ambala. Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung tak tuntung.
ไม่เอาไม่เอาลงลงลง
Chimpanzini bananini.
พ่อตามเดี๋ยวเข้ามา
Bombardiro crocodilo crocodilo.
อะไรกัน โอ้โห ไปถึงหลังคาเลย
Bombardiro crocodilo.
ไม่เอาอ่ะ
น้องช่วยหอมด้วยหอมลอยช่วยด้วยช่วยด้วยคุณ
อืม
ใช่ไหม
มันกำลังลอยมากันอะอะไรนะเมื่อกี้โอมาจริงๆต้นมันลอยอยู่ตรงนั้นกำลังจริงจริงจริง
จริงเหรอ
จริง
พี่บู
ดูนี่มันยืนอยู่
บอ
ไปดีตูนไหมไปตีตูนไหม
ไม่ไม่เสร็จเบอร์
Garam
พ่อไปฆ่ามันแล้ว
Din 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 dun.
นี่บ้านเรานะ
ไหนไหนไหน
บ้านสีเหลืองๆอ่ะ
ใช่ ระวังกันเร็วๆกันละลายด้วยนะ เดี๋ยวผมฆ่ามันเอง มาแอบตรงนี้
เพราะว่ามันเป็นปลาฉลามที่มันน่ากลัวน่ากลัวอยู่ในน้ำขึ้นมาได้
ข้อตังขอไปฉี่ก่อนได้ไหม
ใช่ไหม
ขอไปฉี่ก่อนได้ไหม
ได้
โอเค แป๊บนึงเดี๋ยวหอมขอไปซ่อนแอบก่อนมาเร็ว
Garam mararam raraman mararaman.
ฮะ
แป๊บนึงรอข้าวตังด้วย
มาเข้า มาเข้าสวนสวนสถานรถไฟดิ สวนทสาร ไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหม
สวน ใช่ใช่สวน ทาฐานรถไฟ ขอไปฉี่ก่อนนะ
Capu capu cappuccino assassino.
ไม่เอาอย่าฆ่าข้าวตังเลยนะ อย่าอย่ามาฆ่าข้าวตังเลยนะ
เมื่อกี้ข้าตาเป็นอะไรเหรอ
ข้าวตังหล่น
หล่น เดี๋ยวห้องทำอะไร
อย่าเอา
Liri li lari la.
ตังโกรธเลยนะ
น้องไปไปเถอะ
อ๋อมันมีลายข้าวสีขาวๆแล้วเราก็เลยเป็นแบบนี้ไง
อุ้ยมันมีบ้านด้วยเราตายกันไหมมันมีบ้านด้วยเราตายกันตาย
ก็ตังเข้าไม่ได้ เลย
ก็ตายสิ
Liri li lari la. Krokodilun,
น้องน้องจำได้ไหมจำจำ
bombardiro,
เออ
บ้าน จำบ้าน
garam mararam raraman mararaman,
บ้านสีเหลืองอ่ะจำได้ไหม
ได้
dung dung dung, garam mararam raraman mararaman, dan madu dung dung dung.
ระเบิ ด
Garam mararam
เอ๊ะ ก็ตังไปถึงหลังคาและ
อยู่บนหลังคาเลย
ใช่
โอ้ย เลือกนะ
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung garam mararam raraman mararaman
เตี๋ยว
dan madu dung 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 tak tung tung.
เตี๋ยว
พี่จะออกแล้วโอ้ย
เตี๋ยว โรงงานกำลังนะ
Garam mararam raraman dan madu dung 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 tak tung garam mararam raraman garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tung tung perkuntung.
โรงงานรถไฟ มาเร็วมาเร็ว เราให้มันไป ก่อน มันอยู่ใกล้เราเลย
ไปบ้านสีเหลืองเลย
Boneka boneka am boneka ambal boneka ambalap.
เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่เอา
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung.
โอ้ ข้าตังแล้วข้าตังก็จะฆ่าค่ะข้าตังต้องฆ่านะข้าตังเมื่อกี้ข้าตัง
อยากกล้าหาญล่ะ
Tung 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 sahur.
ดิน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 ด้วย
Garam mararam raraman mararaman dan madu
จูจูจ้าจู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 จ้า
โอ้โหโดนไปสาม
เจอ
Dio e porco Allah.
ครั้งแล้ว
ให้กันเร็วๆกันละล่ะ
Trallallero, trallallà, trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
ว่าแมว เอ๊ะคิดว่ารักท่า โอ้โห
ใครร้อง
ไม่รู้
น้องขึ้นข้างบนเร็วไปไป มาเร็ว
Trallallero, trallallero. Boneka amba trallallà, porco Dio e porco Allah.
โอ้โหเป็นอะไรเข้า
กลัวให้ มันไปก่อนอ่ะ
มาเร็ว
ดูดิ
มาแล้ว
มันกำลังมาป้า แค่มันแค่เกิดมันเห็นเราเรากลัวเลยนะเนี่ย มันก็กัดเราพอดี
อย่าห้ามโดนสีขาวนะ ตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ
Bombombini Gusini.
อย่ามาฆ่าเขาตังเลย
Bombardiro crocodilo.
เออ ข้าวตังอยู่บนไหน
อยู่บนหลังคา
เอ๊ะแสดงว่าข้าวตังอยู่บน ข้าวกระโดดไม่ได้เลย
อะไรกัน
ข้าวกระโดดไม่ได้เลยเอาฉีกก่อน
Crocodilo. Bombardiro
โอมาดินดินดุนอะไรดินดินดุนดุนดินดินดินดุน
มานี่ไม่ใช่ข้าวตัง
Raraman
มาฝั่งนี้
Udin din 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 dun
ตุ้ม
din dun
ไม่ได้แล้ว อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้หรอก
ตั้งอย่าบอกนะว่าคาปูชิโน่แอสซาซิโน
Capu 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 cappuccino assassino.
เขาว่ามันจะฆ่า
ไว้
Capu capu cappuccino assassino.
กลัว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  กลัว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 
Capu capu cappuccino assassino.
ไม่เอา อืมเป็นไง
Capu capu cappuccino assassino.
เป็นไง
ไอ้กันเร็วๆดิ
นี่นี่เขาตั้ง
ไอ้กันเร็วไอ้กันเร็ว
ไม่ได้
Ballerina Catapinci, ballerina ca, ballerina callalero trallallà.
ตาเนี่ย
เป็นไง
Dio e porco Allah.
เป็นไร
น่ะ
เป็นไร
เฮ้ยหนึ่งสอง
เป็นไง
ข้าตาอย่าบอกนะว่าเราเหมือนเป็นเป็นวงกลม
Ballerina, ballerina, bombombini cusini.
เฮ้ยมันมาลีลีลาลีลาเยอะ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 
Brr, patapim.
เปรี้ยวเปรี้ยวปะตะปิม
พ่อผมได้ตังค์เยอะแล้วเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
โอ้
เดี๋ยวพ่อขอไปซื้อของก่อนไป ไปเร็วไปซื้อของกัน ไป พ่อจะได้อันนี้แล้ว
เอ้ย แต่ว่าเขาฟังเป็นหน้าตลกตลกไม่ใช่หรอ
ไป ไปซื้ออันนี้กัน มาซื้อกันเย้เอาเดี๋ยวแล้ว
Bombardiro.
เขาตังได้โอ้ย เขาตังนั่งลงไปที่พื้นเลยอ่ะ
ฮะ
Tung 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 sahur.
โอ้พ่อผมขอซื้ออันนี้ก่อน ห้าสิบก็พอนี่มันไม่พอเลย
ว้า เขาตังนั่ง
โอ้ข้าวตังมานี่เร็ว
โอ้โหเลนโบว์สิบห้าร้อยเนี่ย
ไปถึงหลังคากันไปถึงหลังคากัน
Bombardiro crocodilo. Tung sahur. Tung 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 sahur.
ตายแล้
Bombardiro crocodilo.
ว
Udin din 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 dun. Madin din din dun. Bombardiro crocodilo.
นี่ไงก็เป็นไง
Bombardiro crocodilo. Madin din din dun.
น้องไปไปเถอะ
อุ้ยมันมีบาเลนี่และกับชินะมันอยู่บนนั้นน่ะโหโอ้โห
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
ไอ้ยดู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 
Bombardiro crocodilo.
คำคำชิโนะมันแล้วทำไมไม่สู้ล่ะ
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
โอ้ โอ้
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
ก็ตามด้วยนะ โอ้ย
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
โอ้ โอ้ โอ้
Stick, stick,
Boneka
stop,
boneka garam mararam raraman mar
stop, la stop,
โอ
la stop, la, la stop, la, la stop, la stop.
้
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
มา ไว้ตกใจหมดเลย
Garam mararam raraman
มาละมาละมันสีมาละมาละ
garam mararam raraman mararaman dan madu dung garam mararam raraman.
มา บุย
ว้าย
มาละมาละมาละ
น่ากลัวแท้แท้อุ้ยพี่ไม่มีหัวพี่ไม่มีหัว
ใครมีใครไม่มีหัวหรอ
ที่มันเป็นคอ คอ คอที่มันเป็นทองอะ
โคโค
ที่มันไม่มีหัว
โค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 
มาแล้วจ้า
ไปก็ตังไปไปตรงนี้นะ
ไป ไปเถอะ
Madin din din dun.
ไม่มาเร็ว
Bombombini gusini.
กำลังมาแล้วจ้า
ไม่ค่ะ
Boneka ambalabu.
ไม่เอาแล้ว
มาข้าตังอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
โอ้
Bombombini gusini.
เบอร์ในกาอัมบ
Tung sahur.
ข้าตังอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
สามพันล้าน
สามพันล้านเลยโอ้
นี่ลา ดู
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tun.
ก็ส บัตรพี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 
Din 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 garam mararam garam mararam dan madu mararam raraman dung dung garam mararam tung perkuntung
พีพีพี พี พีพีพี
dan madu dung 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 tak tung tung garam mararam
พี เสียไปเสียไป
Ambalap
เสีย
Chimpanzini bananini Ambalap boneka
หมาไอหมาไอหมาไอหมา
garam mararam raraman
ไม่มีตามมาหา
garam mararam raraman mararaman dan madu
ใครจะมากัดฉันก็กัดสิ มา มาผู้เจ้าผู้เจ้าค่ะ มาเร็ว ใครจะมา
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung boneka ambalap
ใครมา มาเร็ว ใครจะมาล่ะ
กลัว
garam
ใครจะมา
raraman mararaman
เป็นนักก็ตังเนี่ย
ไม่ผมจะให้เพื่อนผมจะให้ค่ะเพราะว่าผมไม่มีตังค์
Cappuccino Assassino.
อืม
Tung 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 sahur.
มา เร็วสิ อีเพื่อนเพื่อนเพื่อน
Tung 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 sahur.
อีเทียบลาบาลีนี่
Tung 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 tung
นี่แล้วอ่ะ
Udin din din udin din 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 dun
ไอ้ยะ
dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
ตรง
Liri lari la.
เรือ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 
Liri liri
ไม่เอา
โอ้ย
liri
ว่าใจลายอ่ะ
dan madu dung dung dung.
อ๋อข้าวตังข้าวตังข้าวตังสำหรับคุณ
น่ากลัว
ลา
ชัดเลย
Boneka din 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 dun.
เห็นชัดชัดเล
Udin din
ย
มาดิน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 มาดิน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 
Tung sahur.
หอมหน่อยจ้าแอบอยู่เหรอจ้า
ก็ข้าวตังตายสิ
Tung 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 tung.
ตายแล้วมา
Udin din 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 dun. Ma din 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 dun.
ใหญ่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 
โอ้ยยยเอาไปเลย
ใหญ่ใหญ่
แกงเธอ
ว้า
Chimpanzini bananini.
นี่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 
Liri lari.
อืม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 
ทำไมรู้สึก
Garam mararam raraman mararaman
มาลำมาลำมาลำ
dan madu dung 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 tak
รู้สึก
มาเร็ว
tuntung perkuntung.
รู้สึก
ตุ่มมาได้ไปเดมเมอร์ซี
Tung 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 sahur.
อ้าตึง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 
เขาตังอยู่
Garam mararam raraman mararam.
พลา พลาพลาพลาพีส
Tung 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 sahur. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
ข้าวตาว
เขาตังกลัวเขาตังไม่อยากตาย
Cappuccino assassino. Liri lari la. Liri lari la.
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดติดตามให้เพื่อนๆ ของเราด้วย
Udin din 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 dun,
นะ
ma din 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 dun.
ฝากกดติดตามด้วยนะบาย
Din dun.